ล้นแล้วตะกร้ากระได
สองดอกก็ล้นแล้วมั้ง
<laughs> อีกสองดอกล้นตะกร้าล้นตะกร้าแท้ๆวันนี้ได้หาบกลับบ่ พี่น้อง เบิ่งเอารถ
พี่น้อง
แย่งกันมากับจเลไม่มีผิดหวัง
<laughs> อุ้ยสวย
อันนี้เนี่ยเป็นหมู่เลยเนาะ
เป็นหมู่เลย
จ้าเป็นหมู่เลยเนี่ยครับผมนี่ ละโงกครับใช้ได้ไหมนะ
สวย
อ่าเอาที่เอาได้เนาะแล้วที่เหลือทำให้เชื้อไว้นะครับเนาะ
นี
จ้ะจ้ะจ้ะ
่ ได้นะคะ
อืมครับหมาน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 แล้วหมานแล้ว จ้ะเดี๋ยวไปหาดูไข่แถวนู้นเนาะ ครับผมนี่ ไป <laughs>
ไข่บานเนาะ
เสียดายเนาะ
อืม
จ้ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเรื่อยๆหรอกครับ ครับเห็ดปวกครับโอ้ยดอกสวยๆเลยเอาเก็บเลยครับเก็บเลย
แข็งแข็ง
อืมถึงโคนไหมล่ะแมวมีแทงอะถึงโคนไหมล่ะ
เอื้อ ไม่ไม่เอา ไม่เอา
ให้แทงโคนหน่อยให้แทงโคนหน่อย
โอ้ยดีดิ
สวยเนาะสวยเนาะ เออกำลังตุมๆเลยเดี๋ยวไปเจอตรงนู้นนุ่นเป็นหมู่เป็นหมู่ครับผมไปเก็บเยอะๆตรงนู้นเลย
ไปไป
อืมเก็บแล้วครับเก็บเลยเก็บเลย เป็นฝูงเลยเนาะ อ่ะเป็นฝูงเลยเก็บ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  มากับจเลไม่มีผิดหวัง
<laughs> อุ้ยสวย
อันนี้เนี่ยเป็นหมู่เลยเนาะ
เป็นหมู่เลย
จ้ะเป็นหมู่เลยเนี่ย อืม
อื
เก็บเลยครับเก็บเลย
ม
อืมมากับจเลไม่มีผิดหวังครับ เอ๊ <laughs> เก็บเลยครับเก็บเลย
นี่
โอ้ดอกใหญ่มากเลยนะดอกนี้เนาะ
ใช่
ครับผม เก็บครับเก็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 บ
ดอกเล็กดอกเล็ก
มีไหมมีไหม
ดอก
มีไหมเอาเก็บครับเก็บเก็บเก็บ โอ้โหดอกกำลังสวยเลยนะ
ครึ่งก้าแล้วครึ่งก้าแล้ว
อ่ะซึ่งตาแล้วบอก
ครึ่งก้าแล้ว
<laughs> จ้า เอาให้ได้หาบกลับเลยเนาะวันนี้เนาะ
เอาหาก่อน หาต่อหาต่อ
ครับเห็ดสังยาบมาครับเก็บเลย
หานะคะ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกว่ะ
สองดอกสามดอกเน่าเน่าแล้วแสดงว่ามันออกแต่เมื่อวาน
ครับผมเก็บเก็บอ๋อครับ จ้ะเก็บเก็บเก็บไป ครับพี่น้อง เบิ่งเอารถ
พี่น้อง
แย่งกันขึ้นเลยเป็นจุ่มเป็นหมู่เลย
ปาดพี่น้อง
นี่เดี๋ยวหันไปหาคุณ ไปหาหันไปหาคุณนิดก่อนโอ้ดอก
ยาวมากครับยาวมากเลยครับ
อืมเอาเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
เลย
เก็บเลยเก็บเลยโอ้ย
อู้ขา
จะได้ล้นตะกร้าไหมเนี่ยวันนี้
ขาขา
<laughs> อืม
ขาใหญ่ๆ
ล้นตะกร้าแท้ๆวันนี้ได้หาบกลับบ่
อู้ย
ดูสิอุ้ยวาสันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูขา ขาใหญ่มาก
อุ้ย อุ้ยอุ้ย หืมหืมหืม
อืม
หืมหืมเก็บเลยครับเก็บเลย ยาวเลยช็อตเนี้ยเนาะ
สวยสวยสวย
ยาวตั้งแต่จากไหนไปไหนนะ
บุรีรัมย์ถึงศรีสะเกษนะครับ
บุรีรัมย์ถึงศรีสะเกษไปครับไล่เก็บต่อไปเลยช็อตนี้บุรีรัมย์ถึงศรีสะเกษ
ยาวไปยาวไป
นะ เก็บ ตอนนั้นเปื่อยแล้วใช่ไหม
อันนี้อันนี้ทำเชื้อ
จะเอาไว้ทำเชื้อเลยอันนี้ดีกว่า อ่าหมู่เดียวเลยเนาะอันนี้กี่ดอกนะ
หนึ่ง
อืมดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมารวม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 
สอง
ดึงขึ้นมารวมรวมรวมเดี๋ยวหัน
โอ้ยสาม
เดี๋ยวหามุมกล้องก่อน เฮ้ย
สี่
อือหือ
ห้า
อือหือ
หกนะครับ
อืม
โอ้ยอันนี้ไว้ทำเชื้อไว้ทำเชื้อ
จ้ะอันไหนเละๆอันไหนนี่แล้วเอาไว้ทำเชื้อครับไปหาต่อ นี่ถึงนี่ถึงนี่ถึงนี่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 ช็อตนี้ยาวเลย
ไปยาวไป
ตั้งแต่อะไรนะบุรีรัมย์
ถึงศรีสะเกษ
ถึงศรีสะเกษ เออตั้งแต่บุรีรัมย์ถึงศรีสะเกษ
โอ้ขา
อืม
ขาเป็นขา
ครับ อือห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 ือยังไม่ทันสว่างดีแล้วเนาะ
ยังเลย
เล่นไปครึ่งตะกร้าแล้ว <laughs> เฮ้ยใช้ได้ไหม
โอ้ย ไม่ได้อยู่
อ่ะ อ่ะถ้าใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวทำให้เป็นทำเชื้อไว้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้ได้ใช้ได้
จ้ะยังมีตรงนี้อีกมีอีก ดูนี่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 
ยาวไปยาวไป
อืด อืมเป็นแถวเป็นแนวไป ดูเถอะอืด
นี่สวยครับสวย
อื
นี่
ม <laughs> กบกึ่งตะ
เต็มกา
ครับผมยังไม่ทันสว่างดีเลยไปหาต่อเลย
เต็มกา หาต่อครับ
ครับอีกสองดอก สวย
สองดอกสองดอกก็ล้นแล้วมั้ง
<laughs> อีกสองดอกล้นตะกร้าแล้วท่าน เต็มแล้วเต็มแล้วเดี๋ยวเอาได้หาบกลับเลยเนาะ จ้ะ กำลังขึ้นเลยครับ เห็ดดำเห็ดดำเห็ดดำ เต็มตะกร้าแล้วมั้งน่ะ
คนเก็บก็ดำ
แม่นี่คนเก็บกระดำนี่ ดูตะกร้าข้างหลังนู่นแหละครับนั่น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 
ล้นแล้วครับล้นแล้วครับล้นแล้วครับ
ล้นแล้วล้นแล้วอ่ะสันไปหาต่อเลยครับ เห็ดจมูกงูครับเอาเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย นู่นอีกดอกหนึ่งเก็บเลยครับ โธ่ เก็บอันนี้ด้วย เต็มตาแล้ว <laughs> เต็มตาแล้ว โอ้ดอกกำลังสวยเลยเนาะ ครับอืมดอกกำลังสวย โอ้เก็บเลยครับเก็บเลย อืมมีตะกร้าไหมเนี่ย ล้นแล้วตะกร้าก็ได้ ล้นตะกร้าแล้ว มากับพานทะเลไม่มีผิดหวังใช่ไหมครับ
ใช่ สุดยอดไปเลย
โอเค จ้ะ
นั่นไงนั่นไง
ไหนอีก
นั่นไง
อันนั้นอีกอันนั้นอีกโอ้กำลังออก มาเป็นสายว่างั้น เอาเก็บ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 
ขาขึ้นที
เก็บเลยครับเก็บเลย ถ่ายต่อแบบต่อเนื่อง อือไหลมาเป็นสายว่างั้นนั่นไง้
โอ ดูขา
โอ้ กับซ้ำกำปั้นพูเนาะ
ขอ
โอ้โหกับซ้ำกำปั้นพูนะ
ดูอีกดูอีก
ครับ มีอีกไหม จ้ะ
ได้ไหมล่ะ
ไปเก็บอยู่ตรงสระปลา
ผมเก็บให้นู่นลูกเพจแกไม่หมดนู่นโอ้ยของยายก็เกือบเต็มตะกร้าแล้วแต่เนี่ยตุ๊ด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 
ปลาปลานั่นปลา
เอ้ยมีเห็ดถ่านด้วย
ตรงป่ายาง
หนังปลาดุกด้วย อืมเห็ดถ่านเห็ดหนังปลาดุก เจอสองตายายอะไรอีกแล้วไปป่ามาป่านี้อะไรมาเจอแกตลอดเลย มานั่งซุ่มกับแกนี่คุณเดช
โอ้ ตกมา
รวมทีมงาน
หลายก้าเลยอะรวมกันหลายก้าเลย
หลายหลายหลาย
หลายตะกร้าเลย ตากระยายมาจากหนองกี่เนาะ
ครับ
มาเจอแกประจำครับนี่
ขึ้นมาทางไหนคะเนี่ย
มากับทีมงาน
ล่างนู่น อ้อมมาเลย
เดินกันมาลากขา
นะ ก็พอได้กันอยู่ดอกเนาะ
ครับ พอได้แกงอยู่
พอได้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 
อะไร เก็บคนเดียวนั่น
<laughs> เดินนู่นนี่เนี่ย
โน่นทีมงานของคุณตาก็อยู่โน่นอีกคนหนึ่งคุณยายเลยเก็บคนเดียวเลยเห็ดดำป่ะคุณยาย
มามาสามคนกันนี่ค่ะสามคนอีก
ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเคยดูอยู่ไปทางไหนหนึ่ง
ไม่รู้จะไปทางไหน โอ้เขาว่าเห็ดตะไคร้มันขึ้นเด้ทางตะลิงชัน
ตลิ่งชัน ต้องปลองไปดูแล้ว
เขาว่าขึ้น
ครับ
ไปกลิงจันทร์
เนี่ยคุณยายเป็นไงดูหน่อยเคลียร์อยู่คนเดียวเลย นี่
ผมเมื่อไรมันจะขึ้นนี่
นี่
น้ำมันไม่ได้เดิน
ดูเห็ดผมหนึ่งเด้อ
เพิ่งมาถึงจ้าเพิ่งมาเราตรงนี้เดินตรงนี้ตาม
จ้ะ มันหมานทุกคนนั่นแหละ
ขอบคุณจ้ะขอบคุณจะไปหา
จ้ะ มันหมานทุกคนนั่นแหละครับ
เอาเราจดไปไหนนะ
จ้า นี่ สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับวันที่สิบสามเดือนกันยายนปีสองห้าหกเจ็ดครับปลา Fc จากชำนินะครับมาหาเห็ดนะครับนี่ครับผม อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ อืมเต็มตา